ข้างบน
มันอยู่ใต้ต้นไม้ครับ มันจะเป็นโคควยเพิ่นว่าไม่ไงเพิ่นว่าเป็นควยว่าซั่นว่า เป็นควยอยู่ใต้ต้นไม้เลยต้นไม้ต้นน้อยๆครับ ไม่ไงเพิ่นกำลังเบิ่งควยครับ
เรียนอยู่ตัว
เนี่ยไม่ไงเพิ่นว่าแม่นขวยมันครับนี่ ขวยแม่เอียงกว่าไม่ไงนี่
ที่นู่นแดง
อ๋อแม่อีนู่นแดนนี่
เออ
ไม่ไงเพิ่นกำลังโกยอยู่ครับโอ้ยมันบินออกมาอีกตัวนั่นน่ะ นี่นะครับขวยมัน
ได้ตัวมัน
ได้แล้วครับ ตัวหนึ่ง มันอยู่ในดินจังสิบ่ไม่ไง
นี่ตัวนึง
เราตัวหนึ่ง แมงอีนูนแดง ได้แล้วครับสองตัวแล้ว
นี่แม่ที่นู่นแดง
หลุมเดียว มัน
สวยนะ
เป็นขวยคืออันนั้นนะแต่บางเดี๋ยวบางบุญญี่ปุ่น กำลังไม่ไง โอ้นี่มันเป็นขวยจริงๆโอ้
นั่นละ
นี่นะครับขวยแมงอีนูน
นี่ละ โอ้หากยาง
บางขวยมันลงไปลึกบ่
เลิกผู้อยู่มันนอกบ้าน
ปล่อยแล้วครับขวยหนึ่ง
ควรอยู่แท้
ครับ จากเสี้ยน อยู่กัน
ดู
เบิ่งครับการกลอีนูนแดงครับ
มันคือมีมากอยู่น้ำหาจัง
คือ
รุ่นครับรุ่น
โอ้อยู่สัมบนอกบ้าน
ตัวสั่นหรอไม่ไง อยู่บ่
อยู่
อยู่ รุ่นครับรุ่นกัน ล่วงแล้วครับล่วงแล้ว นี่
เอาเด็กยี่หน่อย
เอ้าได้อีนู่นหน่อยครับอีนู่นนู่น
นู่น
มาหน่อยนี่ตัวใหญ่อยู่นี่
นู่นไฟ
นี่แหละไม่ใหญ่เพิ่นว่าแม่งอีนู่นไฟครับนี่
ตัวนึง
แดงคือกันนั่นหุ่นสองตัวแล้วครับ ไม่ใหญ่พออีกแล้วครับ ขวยหนึ่ง มาลุ้นกันครับว่าขวยนี่สิมีวะ
เสียดายครับ
เมื่อแล้วแม่นบ่ครับบ่อยู่บ่ตัวนี้
เสียดายแฮะ
ข้างนี้บ่อยู่ อู้ได้ขวยนี่มีอยู่ตัวเดียว
ในตัวเดียว
โอ้ย ลุ้นว่าที่มีสามตัวสี่ตัวบ่เนาะ ไปกันต่อครับ
ไปผุนวะ
พุ่นครับไม่ไงพุ่น ได้ละตัวหนึงอ่ะ ไอ้นู่นแดงบ่ไม่ไงตัวนี้
นี่มัน ที่นู่นไฟ
เอาไม่นู่นไฟ
เออที่นู่นน้ำค้าง
อ๋อใส่เบิ้ง โอ้ตัวแดงคือกันเนาะ
นี่แหละน้ำค้าง
อ๋อแม่งนู่นน้ำค้าง แม่นหรอไม่ไง
เนี่ย จะได้กันย้อนผ่าหักมัน
ให้ดึงออกให้บ่
ครับชั่วที่ได้กินไม่แม่นธรรมดาเด้ครับ ย่างหาแต่เราหลุมบางหลุมกะสองโตครับบางหลุมกะโตเดียวครับ
อ่ะได้แล้วตัวนึง
นั่นครับหมานแล้วครับ นี่แม่อีนุ่น
แดง
แม่อีนุ่นแดงเนาะ โอ้ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ หลุมนี้ มีอยู่ประมาณตัวเดียวนี่แหละครับ
นี่หนึ่งตัว
ไม่ใหญ่เห็นนี่แหละครับ ขวยหนึ่ง ขวยใหญ่บ่นี่ไม่ใหญ่ มาลุ้นกันครับ มีเตี๋ยวสิเด็กตัว เด็กตัวเราไม่ใช่เนี่ย
ตัวหนึ่ง
โอ้ ได้ตัวหนึ่ง อ้าว เบิ่งแล้วสิตัวเดียวนี่แหละครับ หลุมนี้ นี่ครับ ผมมาพ้อขวยหนึ่งครับ นี่ขวยแมงอีนูนครับ อยู่ข้างต้นไม้น้อยๆ อย่างนี้แหละครับ โอ้ย ตัวนี้แหม ตัวใหญ่แท้ ขวยเมื่อกี้ตัวใหญ่ขนาดเลย
ใช่ไหมคะ
ฮะ ห้อยก้นหรอบ่ เอา งานเขา
ไปครับ
งานครับ สัวสิได้ สัวสิได้แต่ละลูกโตครับ
ลาคนเด้อ
หลุมนี้มีจักตัวไหมเนี่ยแต๋ว
จังหวะ
ลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน พอแล้วครับ ไม่ใช่แต๋ว พอแล้ว ตัวเดียว โอ้ แต่ตัวนี้ตัวใหญ่แฮง
เอา
หมานอีกแล้วครับ ไม่ใช่แต๋วหมานอีกแล้ว ขวยนี่มีตัวเดียวเนาะ
เออ
มีไงพอง หู้อีกแล้วครับ หู้ อีนู่น บินแล้ว บินแล้ว
รับแล้วใช่ไหม
รุ่น รุ่น รุ่น
นี่ตัวนะ
ไอ้ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่อยู่ มาลุ้นกันครับว่า เขาป่าเทื่อนี่สิได้แมงอีนูนหลายบ่ ไปเบิ่งกันครับ ฝีมือแม่ใหญ่แต๋วครับ นี่นะครับ แมงอีนูน แม่ใหญ่แต๋วพาไปขุดครับ ก็ได้มาหลายเติบอยู่ครับ ถุงใหญ่หนึ่งนะ ผมว่าให้เทใส่คูนี่ แม่ใหญ่เพิ่นว่าอันเทใส่บ่ได้ครับ เพราะว่ามันสิบินครับ คำๆ ปุ๊บบินเลยแม่นบ่แม่ใหญ่
แม่น นี่มันเข้าตู้เย็นกำลังสิขึ้น เห็นบ่นั่นกำลังงอแงงอแง
ก่อนที่จบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับ พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ